เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับเด็กคนนี้เขาก็คือเด็กออทิสติกตอนแรกชีวิตของเขามันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกจนกระทั่งวันหนึ่งครูที่โรงเรียนได้เอาเกม puzzle มาให้เขาเล่นแล้วมันก็มีอยู่หน้าหนึ่งที่เป็นรหัสอะไรก็ไม่รู้แน่นอนว่าไม่มีใครเข้าใจความหมายของรหัสพวกนี้เลยแต่ว่าเด็กคนนี้ดันเป็นคนเดียวที่ดันเข้าใจและรหัสพวกนี้ก็ถูกสร้างมาจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์ถึง2เครื่องและมันต้องใช้เงินลงทุนมากกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์แต่ว่าเด็กคนนี้ดันอ่านโค้ดที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์สร้างขึ้นมาได้เพราะงั้นมันก็หมายความว่าสมองของเด็กคนนี้มีค่ามากกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์ซะอีกและสุดท้ายชีวิตของเขาจะเป็นยังไงต่อและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Mercury Rising ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้มันก็มีเหตุการณ์ปล้นธนาคารกันอยู่ผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าเจฟอันที่จริงเจฟเขาก็ไม่ได้เป็นโจรหรือว่าอะไรหรอกแต่ว่าเขาคือสายลับที่แฝงเข้ามาในกลุ่มโจรตอนแรกเขาก็พยายามกล่อมหัวหน้ากลุ่มแล้วว่าให้มอบตัวดีกว่าแล้วแผนที่เราวางกันไว้ตอนแรกมันต้องไม่ใช่แบบนี้ด้วยซ้ำแต่ดูตอนนี้ดิตำรวจแม่งมากันเพียบเลยและกลุ่มของเราส่วนใหญ่ก็มีแต่เด็กวัยรุ่นทั้งนั้นแต่ไม่ว่าเจฟเขาจะกล่อมยังไงหัวหน้ากลุ่มก็ไม่ยอมฟังและส่วน FBI ด้านนอกก็รู้ว่าเจฟอยู่ด้านในพวกเขาก็กล่าวว่าจะให้เวลาเจฟสักพักหนึ่งในการเคลียร์สถานการณ์แล้วพอรอไปสักพักหนึ่งหัวหน้าทีมเขาก็คิดว่าไม่รอดีกว่าทีนี้เขาก็สั่งให้บุกเข้าไปข้างในเลยแน่นอนพวกกลุ่มโจรก็เละตายเรียบเจฟก็บอกพวกของเขาว่าสั่งให้หยุดยิงก่อนในกลุ่มของเขามันมีคนที่ไม่อยากสู้อยู่แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ทันเด็กที่เขาพยายามช่วยก็โดนยิงไปอีกคนหนึ่งแล้วหลังจากยิงกันเสร็จเรียบร้อยเจฟเขาก็อยากรู้ว่าใครแม่งเป็นคนสั่งให้บุกเข้ามาวะเขาบอกแล้วไม่ใช่หรือไงว่าขอเวลาแป๊บหนึ่งด้วยความที่เขาโมโหมากก็เกือบยิงหัวหน้าทีมทิ้งที่นี่แต่ว่าอย่างน้อยเขาก็ขอต่อยปากไอ้นี่แม่งสักทีแล้วหลังจากจบเรื่องนี้เจฟเขาก็ถูกเรียกมาคุยด้วยทาง FBI ก็ได้มีการวิเคราะห์สุขภาพจิตของเจฟออกมาและสุขภาพจิตของเจฟก็คือมีอาการหวาดระแวงเพราะงั้นหัวหน้าเขาก็เลยสั่งให้เจฟเลิกเป็นสายลับก่อนแต่ว่าจะให้เจฟมาทำงานฝ่ายนั่งโต๊ะแทนอย่างเช่นงานดักฟังวิทยุหรือไม่ก็คอยตรวจตาบ้างบางทีดีจริงๆเลยเขาเป็นสายลับมา14ปีพอทำงานไม่ถูกใจหน่อยก็ให้กูไปนั่งฟังวิทยุเนี่ยนะตอนแรกเจฟเขาก็โวยวายว่ามันใช่ไหมเนี่ยแล้วพอเคลียร์กันไปเคลียร์กันมาสุดท้ายเขาก็ยอมและอีกด้านหนึ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับเจฟเลยเด็กคนนี้เขาก็มีชื่อว่าไซมอนซึ่งไซมอนเขาก็เป็นเด็กออทิสติกโรงเรียนที่ไซมอนเรียนก็เป็นโรงเรียนเด็กพิเศษซึ่งวันนี้ครูเขาก็มีเกมมาให้ไซมอนเล่นเป็นนิตยสารเกี่ยวกับเกม puzzle ที่เพิ่งออกมาใหม่เลยแล้วหลังจากเลิกเรียนไซมอนเขาก็นั่งรถโรงเรียนกลับมาที่บ้านซึ่งปกติไซมอนเขาก็จะมีคู่มืออยู่อันหนึ่งอย่างเช่นตอนที่รถโรงเรียนมาจอดที่บ้านไซมอนเขาก็จะเปิดอ่านคู่มือว่าต้องลงไปจากรถและต่อให้ไซมอนเขาเป็นเด็กออทิสติกก็จริงแต่ว่าพ่อกับแม่ของเขาก็ดูแลเขาอย่างดีเลยไซมอนเขาก็ติดปัญหาอยู่นิดหนึ่งเวลาที่เขาคุยกับใครเขาก็ชอบมองไปที่ไหนก็ไม่รู้แม่ก็ต้องคอยบอกมองหน้ากันหน่อยลูกและทุกครั้งที่กลับมาที่บ้านไซมอนเขาก็จะมาชงโกโก้กินจากนั้นวันนี้เขาก็มาเล่นเกม puzzle ที่ครูเพิ่งให้มาไอ้หน้าแรกๆไซมอนเขาก็ทำได้หมดแต่มันก็มีอยู่หน้าหนึ่งที่เป็นอักษรอะไรก็ไม่รู้เรียงกันมั่วไปหมดแล้วพอไซมอนอ่านจบเขาก็เดินไปที่โทรศัพท์จากนั้นเขาก็กดโทรศัพท์โทรไปหาใครก็ไม่รู้และปลายสายมันก็โทรไปที่ Project Mercury ลีโอพนักงานที่ประจำอยู่ที่นี่เขาก็ตกใจเลยเขาก็รีบถามไซมอนว่าได้เบอร์โทรศัพท์นี้มาได้ยังไงเนี่ยไซมอนเขาก็ไม่บอกแม่สั่งไว้ว่าห้ามคุยกับคนแปลกหน้า จากนั้นแม่ของไซมอนก็บอกว่าให้วางโทรศัพท์ก่อนแล้วก็มากินข้าวและส่วนทางด้านลีโอก็รีบโทรเรียกดีนหัวหน้าของเขาให้มาที่นี่ด่วนเลยเมื่อกี้เพิ่งจะมีคนคนหนึ่งโทรเข้ามาในสายที่ไม่น่าจะมีใครโทรเข้ามาได้แล้วถ้าฟังจากเสียงเนี่ยยังไงก็เป็นเด็กแน่ๆทั้งสองคนก็พยายามคิดในแง่ดีว่าเด็กมันอาจจะกดเบอร์มั่วแล้วก็ดันโทรติดพอดีก็ได้มั้งแต่ว่ายังไงก็เพื่อความปลอดภัยเราลองโทรบอกคูโดหัวหน้าของพวกเราก่อนดีกว่าไอตัวโปรเจกต์ Mercury เนี่ยมันก็เป็นโปรเจกต์ของคูโดซึ่งโปรเจกต์นี้ก็คือการสร้างรหัสลับในการสื่อสารขึ้นมาเพราะงั้นต่อให้ศัตรูจับข้อความของเราได้ยังไงก็ไม่มีทางที่ใครจะถอดรหัสได้แน่นอนเพราะงั้นจะไม่มีใครรู้เลยว่าเราคิดจะทำอะไรและทำอะไรอยู่แล้วพอคูโดเขารู้ว่ามีคนถอดรหัสได้เขาก็รีบกลับมาที่นี่ก่อนอื่นเลยเองสองคนช่วยบอกกูหน่อยมึงเอารหัสลับที่พวกเราสร้างขึ้นมาไปใส่ในหนังสือ puzzle เพื่ออะไรเนี่ยแล้วเอาไปใส่ยังไม่พอแต่ว่าดันมีคนไขรหัสลับพวกนี้ได้อีกเอาไงดีลูกพี่เราจะอธิบายยังไงดีก็อย่างที่ท่านรู้ว่ารหัสที่ถูกสร้างขึ้นมาพวกนี้มันเป็นรหัสที่ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ช่วยกันประมวลผลขึ้นมาเพราะงั้นถ้าจะถอดรหัสมันก็ต้องใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในการถอดรหัสเหมือนกันและเราสองคนก็ได้ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในการตรวจสอบรหัสพวกนี้ย้อนไปย้อนมาเรียบร้อยแล้วแต่เราสองคนก็กลัวไงว่ามันอาจจะมีอะไรที่เรามองข้ามไปอย่างเช่นพวกบ้าตัวเลขหรือไม่ก็พวกบ้าโค้ดเพราะงั้นเราก็เลยลองใส่รหัสชุดหนึ่งลงไปในปริศนา puzzle ตอนแรกเราสองคนก็คิดว่าไม่น่าจะมีใครถอดรหัสได้แล้วก็โทรมาแต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเด็กที่ชื่อไซมอนดันโทรมาที่นี่ได้ใช่กูอ่านประวัติเรียบร้อยแล้วเด็กที่ชื่อไซมอนอายุ9ขวบโทรมาที่นี่แล้วแถมมันยังเป็นออทิสติกอีกแต่จะบอกว่ามันถอดรหัสที่มีความซับซ้อนที่สุดในโลกได้เนี่ยนะแล้วรู้ไหมถ้าเกิดว่าพวกบรรดานายพลรู้เรื่องนี้ขึ้นมาโปรเจกต์ของเขาที่ลงทุน 2,000 กว่าล้านกูจะไปขายใครในเมื่อขนาดเด็กออทิสติกอายุ9ขวบยังไขรหัสลับนี้ได้เลยเอาท่านแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ไงไอ้เรื่องมหัศจรรย์แบบนี้มีแต่พวกออทิสติกเท่านั้นแหละที่ทำได้แล้วถ้าเกิดว่ามีคนอื่นรู้ว่าเด็กคนนี้ทำอะไรได้โปรเจกต์ของเราไม่กลายเป็นสิ่งของไร้ค่าเลยหรือไงแล้วที่แย่ไปกว่านั้นก็คือถ้ามีคนใช้ประโยชน์จากเด็กคนนี้มันอาจจะกระทบความมั่นคงต่อชาติเลยด้วยซ้ำเพราะงั้นคูโดเขาก็เลยมีคำสั่งให้จัดการกับเด็กคนนี้ซะและที่บ้านของไซมอนตอนนี้ก็มีตำรวจคนหนึ่งมาที่บ้านตำรวจคนนี้ก็บอกว่าพอดีทางโรงเรียนแจ้งมาว่าไซมอนเขามีพฤติกรรมทางเพศที่แปลกไปหน่อยเพราะงั้นเขาขอเข้าไปคุยในบ้านหน่อยได้ไหมพ่อของไซมอนก็ตกใจลูกเขามีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอแล้วพอไอ้ตำรวจคนนี้เข้ามาในบ้านเขาก็ยิงแม่ของไซมอนก่อนจากนั้นพ่อก็เป็นรายต่อไปและส่วนไซมอนที่นั่งเล่นอยู่ด้านบนเขาก็ได้ยินเสียงปืนแล้วพอมือปืนเดินขึ้นมาเขาก็ไม่เจอใครอยู่ที่นี่เลยที่ใต้เตียงก็ไม่มีตู้เสื้อผ้าก็ไม่มีไอเด็กคนนี้มันเป็นออทิสติกไม่ใช่เหรอแล้วมันหายไปไหนวะแล้วหลังจากมีเสียงปืนไม่นานพวกตำรวจก็รีบมาที่นี่ไอ้นี่เขาก็เลยทำให้เหมือนกับว่าพ่อของไซมอนฆ่าเมียตัวเองจากนั้นเขาก็ต้องถอยออกจากที่นี่ก่อนและส่วนทางด้านเจฟที่นั่งทำงานอยู่ตอนนี้ก็มีคนเรียกให้เขาไปดูสถานที่เกิดเหตุหน่อยแล้วพอเจฟเข้ามาตำรวจก็กำลังเก็บหลักฐานอยู่เลยไอ้ตำรวจพวกนี้มันก็เข้าใจว่าตัวพ่อคงเครียดมั้งที่มีลูกเป็นออทิสติกแล้วต้องมาทำงานหาเงินเลี้ยงทั้งครอบครัวอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยคงตัดสินใจฆ่าเมียตัวเองมั้งและส่วนเด็กที่เป็นออทิสติกตอนนี้เราก็ยังหาตัวไม่เจอเลยเจฟก็พยายามดูรอบๆสรุปไปครอบครัวนี้มีปัญหาเรื่องเงินใช่ไหมแต่ว่าดูจากปืนที่คนเป็นพ่อใช้นี่เกือบ 2,000 ดอลลาร์เลยนะคนที่มีปัญหาการเงินไม่น่าซื้อปืนแพงขนาดนี้มั้งแล้วพอเจฟขึ้นมาดูด้านบนเขาก็ไม่เจอใครอยู่ที่นี่เลยแล้วเด็กออทิสติกคนที่ว่ามันไปอยู่ไหนเนี่ยทีนี้เจฟเขาก็กล่าวว่าจะลองโทรศัพท์หาหัวหน้าดูพอกดโทรศัพท์ทีนึงเสียงมันก็ดังตื้อทีนึงแล้วเขาก็ได้ยินแว่วๆเหมือนใครเลียนแบบเสียงโทรศัพท์ใช่ป่าวะกูลองกดอีกทีดิยิ่งกดยิ่งใช่ชัดเลยแล้วพอเจฟเข้ามาดูที่ตู้เสื้อผ้าเสียงมันก็มาจากแถวนี้เนี่ยแหละและที่ตู้เสื้อผ้าตรงนี้มันก็มีช่องลับอยู่ที่นี่ด้วยพอเปิดประตูออกมาก็เห็นว่าไซมอนแอบอยู่ที่นี่พอหนุ่มออกมาเฮ้ยข้างในมันมืดนะนะพูด2รอบก็แล้ว3รอบก็แล้วมันมองอะไรวะแล้วพอเจฟเขาลากตัวออกมาก็ไม่ยอมซะด้วยเจฟเขาก็เลยต้องปล่อยไว้ตรงนี้ก่อนพอกูปล่อยเสร็จก็มานั่งเล่นของเล่นต่ออีกเจฟก็งงไปหมดไอเด็กคนนี้มันยังไงอะเนี่ยและจากนั้นไซมอนเขาก็ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ก็พยายามมัดไว้ก่อนไม่งั้นดิ้นไม่หยุดพอเจฟเขาเห็นว่าไซมอนพกคู่มือมาด้วยเขาก็ถามไซมอนว่าไหนลองบอกดิว่าคนนี้ใครเหมือนจะได้ผลว่าไอเด็กคนนี้มันสงบละเจฟเขาก็บอกว่าโอ้โหในนี้มีเขียนคำว่าเพื่อนด้วยเนี่ยเขาเองก็เป็นเพื่อนของไซมอนเหมือนกันนะไซมอนก็เถียงไม่ใช่เป็นคนแปลกหน้าเฮ้ยกูเหนื่อยเหลือเกินมัดไปเลยจนกว่าจะถึงโรงพยาบาลน่ะแล้วพอมาถึงที่โรงพยาบาลเจฟเขาก็เพิ่งรู้ว่าที่ไซมอนเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาเป็นออทิสติกนี่เองแล้วถ้าเกิดว่าเขาอยากถามอะไรเด็กคนนี้คิดว่าจะทำได้ไหมโอ้อย่าเลยคุณเสียเวลาเปล่าคุยไม่รู้เรื่องหรอกเพราะงั้นเจฟเขาก็เลยออกมาจากโรงพยาบาลก่อนระหว่างที่นั่งอยู่ในบาร์เขาก็ยังคาใจเรื่องของไซมอนอยู่เขาก็รู้สึกว่าพ่อกับแม่ของไซมอนก็น่าจะดูแลเด็กคนนี้ดีนี่ถ้าดูจากคู่มือที่ไซมอนใช้งานอยู่พ่อกับแม่ของไซมอนก็น่าจะเอาใจใส่ทุกอย่างและอยู่คนเป็นพ่อจะมายิงเมียตัวเองเนี่ยนะด้วยความคาใจเจฟเขาก็เลยกลับไปที่โรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งแล้วพอกลับมาที่โรงพยาบาลก็ไม่เห็นว่าไซมอนอยู่ที่นี่แหละเจฟเขาก็ถามพยาบาลว่าเด็กที่อยู่ในห้องนี้โดนย้ายไปที่ไหนเนี่ยพยาบาลก็บอกว่าอยู่ที่แผนกเด็กก็พ่อแม่ของเด็กคนนี้เป็นคนขอให้ย้ายไปที่นั่นเองกูว่าไม่ใช่พ่อแม่ของไซมอนละเจฟเขาก็รู้แล้วว่ามีคนพยายามตามฆ่าไซมอนอยู่แล้วพอมาหาไซมอนที่แผนกเด็กเขาก็เห็นแค่กระเป๋าของไซมอนที่อยู่ที่นี่หมอก็เดินเข้ามาถามว่านี่คุณมาทำอะไรในห้องนี้เนี่ยอ๋อพอดีเขาเป็น FBI กำลังตามหาตัวเด็กคนนี้อยู่อ๋อเด็กที่ชื่อไซมอนใช่ไหมพอดีว่าเขาอาละวาดแล้วก็มีอุบัติเหตุนิดหน่อยเราก็เลยส่งเขาไปตรวจที่ห้องเอ็กซเรย์และอยู่ชั้นบนแล้วพอเจฟเขาวิ่งมาดูที่ห้องเอ็กซเรย์ก็ไม่เห็นมีใครเลยนั่นไงกูโดนหมอเล่นเขาแล้วไงและส่วนไอ้นี่เขาก็พยายามหาตัวไซมอนเหมือนกันแต่ว่าก็หาไม่เจอและส่วนเจฟที่พยายามวิ่งหาไซมอนเหมือนกันก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนและเขาก็เพิ่งสังเกตว่าไซมอนมาแอบอยู่ตรงนี้นี่เองแล้วพออุ้มไอ้เด็กคนนี้มันก็ร้องอีกโอ้จะร้องทำไมเนี่ยเดี๋ยวก็โดนยิงตายคู่หรอกเจฟเขาก็เลยให้ไซมอนนั่งกดลิฟต์รอไปก่อนแล้วพอไซมอนมีอะไรทำเขาก็จะสงบลงรอดและเราสองคนเข้าลิฟต์มาได้แล้วแต่ว่าสุดท้ายไอ้นี่เขาก็ตามมาทันเอาไงดีมึงกับกูจะดวลกันในนี้เลยไหมแล้วสรุปไปสองคนนี้มันก็ไปยิงกันข้างนอกทีนี้เจฟเขาก็รีบพาไซมอนขึ้นรถโรงพยาบาลหนีมาก่อนและระหว่างที่ขับหนีมาได้ไซมอนก็ไม่มีอะไรทำเขาก็นั่งจิ้มปุ่มเล่นโอ้แล้วเองจะจิ้มปุ่มไซเรนทำไมเดี๋ยวมันก็แห่กันมาหรอกและยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุซะด้วยและสุดท้ายพวกนี้มันก็มาจริงเจฟเขาก็รีบพาไซมอนกระโดดข้ามมาทางนี้ก่อนทีนี้เขาก็ดักรอเลยถ้าโผล่มาเมื่อไหร่โดนเขาแน่ แล้วพอเจฟเผลอแค่แป๊บเดียวไซมอนก็วิ่งไปหารถไฟซะละโชคดีที่เจฟช่วยไว้ทันแล้วทีนี้เขาก็ได้โอกาสขึ้นรถไฟพอดีแล้วพอขึ้นรถไฟมาก็มีนักฆ่าอีกคนนึงมาตามฆ่าพวกเขาอีกและส่วนเจฟที่พยายามทำให้ไซมอนสงบลงเขาก็เห็นว่าในคู่มือของไซมอนก็มีชื่อคนเขียนเอาไว้ด้วยเขาก็รู้แล้วว่าเขาจะเป็นเพื่อนกับเด็กคนนี้ยังไงมันก็ไม่ยากแค่เขียนชื่อตัวเองลงไปในนี้ก็จบแล้วพอเขียนเสร็จไซมอนเขาก็ไม่ยอมอีกอ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวกูค่อยหาวิธีอื่นดีกว่าทีนี้เจฟเขาก็เห็นแล้วว่ามีคนกำลังมาทางนี้เขาก็เลยดักต่อยนักฆ่าคนนี้ที่นี่ซะเลยแล้วพอเคลียร์กับไอ้พวกนี้จบเจฟเขาก็รีบไปที่บ้านเพื่อนของเขาที่เป็น FBI อ่ะมึงมาก็ดีแล้วเพื่อนกูมีเรื่องจะคุยพอดีเลยนี่มึงคิดอะไรอยู่เนี่ยไปลักพาตัวเด็กมาจากโรงพยาบาลเนี่ยมันก็มีคนพยายามฆ่าเด็กคนนั้นไงเขาก็เลยพยายามช่วยออกมาแล้วที่บนรถไฟก็มีอยู่คนหนึ่งเหมือนกันที่พยายามฆ่าเราสองคนแต่ว่าเขาก็จัดการไอ้คนนั้นไปเรียบร้อยแล้วและรู้ไหมไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นกับพ่อแม่เด็กคนเนี้ยมันคือคดีฆาตกรรมแต่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนทำทอมเขาก็ไม่ค่อยเชื่อมันจะใช่เหรอนี่มึงช่วยดูเด็กที่มึงพามาก่อนเนี่ยเด็กแบบนี้เนี่ยนะจะมีอันตรายจนถึงมีคนอยากฆ่าเขาเนี่ยได้เพื่อนถ้าไม่เชื่อก็โทรหาที่สถานีรถไฟเลยยังไงตอนนี้ก็ต้องเจอศพคนสักศพหนึ่งอะแล้วลองสืบดูก็ได้ว่าไอ้พวกนี้มันเป็นใครและส่วนไซมอนที่ได้ของเล่นก็สนุกเขาละเมียของทอมก็ถามว่านี่หนูเล่นของเล่นเป็นใช่ไหมรถของเล่นมันไม่ได้เล่นกันแบบนี้นะงั้นเอางี้พวกเราไปกินข้าวกันก่อนดีกว่าไหมและส่วนทางด้านทอมที่โทรเช็คมาเรียบร้อยแล้วเขาก็ไม่เห็นว่าที่สถานีรถไฟจะเกิดอะไรขึ้นเลยแล้วก็ไม่มีใครตายที่นั่นสักคนด้วยถามจริงนะเจฟอาการทางจิตมึงหนักขึ้นปะเนี่ยมึงก็พูดไม่คิดกูป่วยทางจิตแล้วจะมีคนมาต่อยหัวกูแตกแบบนี้ไหมทีนี้เจฟเขาก็งงไปหมดมันมีหน่วยงานไหนของรัฐบาลมั่งวะที่ทำให้เรื่องเงียบได้เร็วขนาดนี้งั้นเอางี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปจากที่นี่ก่อนดีกว่าเพราะงั้นขอยืมรถหน่อยดิเพื่อนโอ้ยมึงเอาไปเลยกูเพิ่งผ่อนได้2งวดเองนะแล้วพอได้รถมาเจฟเขาก็มาจอดนอนที่นี่ก่อนเผลอหลับแป๊บเดียวไอ้นี่เขาไปไหนอีกอะแล้วพอเจฟเขาขับรถหาไปสักพักหนึ่งโชคดีที่ไซมอนเขาเดินไปยังไม่ได้ไกลมากแล้วที่ที่ไซมอนจะไปก็คือทางกลับบ้านของตัวเองและไซมอนเขาก็เป็นคนบอกทางเองด้วยซ้ำตอนแรกเจฟเขาก็ตกใจว่าเด็กคนนี้มันรู้ทางได้ไงวะแล้วพอมาถึงบ้านไซมอนก็ทำเหมือนเดิมเลยก็คือมาชงโกโก้กินจากนั้นเขาก็ไปนั่งอ่านหนังสือข้างบนแล้วไอ้หนังสือที่ไซมอนอ่านก็ดันเป็นหนังสือหน้าเดิมอีกแล้วแล้วพออ่านจบเขาก็ไปกดโทรศัพท์เหมือนเดิมเจฟเขาก็งงว่าเด็กคนนี้มันทำอะไรวะพวกลีโอเขาก็ตกใจมันโทรกลับมาได้ไงเนี่ยพวกเขาก็นึกว่าหัวหน้าฆ่าทิ้งไปแล้วซะอีกดีนเขาก็ถามว่านี่ใช่ไซมอนไหมทีนี้เจฟเขาก็เลยขอคุยเองพอเจฟถามว่าพวกเองเป็นใครพวกของดีนก็ไม่ตอบและต่อให้คุณตรวจสอบเบอร์นี้ไปก็ตรวจสอบไม่ได้หรอกลีโอเขาก็รีบพูดเลยดีนเอาไงดีเนี่ยเพื่อนเอาไงอะไรล่ะมึงเพิ่งบอกชื่อกูให้มันฟังเนี่ยดีนเขาก็ไม่ชอบสิ่งที่คูโดทำกับครอบครัวของไซมอนเหมือนกันถ้าเกิดว่าเขาพูดอะไรตรงนี้ได้เดือดร้อนกันทุกคนแน่ถ้างั้นเอางี้เดี๋ยวเขาจะส่งอีเมลไปให้อีเมลที่มีชื่อว่าไอตายลองหาดูแล้วกันทางลีโอเขาก็ถามดีนว่าจะเอาจริงเหรอนี่นายจะบอกข้อมูลทั้งหมดให้ FBI รู้เนี่ยนะดีนเขาก็ไม่สนเหมือนกันที่หัวหน้าของเราทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกและจากนั้นไม่นานเจฟเขาก็ลองมาเช็คอีเมลดูเขาก็เห็นว่าอีเมลจากคนที่ชื่อว่าไอตายส่งมาจริงแต่อีเมลพวกนี้ก็เป็นข้อความอะไรก็ไม่รู้แล้วกูจะอ่านออกไหมเนี่ยแล้วพอมองไปมองมามันก็คล้ายๆกับที่ไซมอนอ่านก่อนหน้านี้ทีนี้เขาก็ลองถามไซมอนดูว่าอ่านออกไหมพอไซมอนนั่งดูไปสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าวันนี้ตอนเที่ยงมาเจอกันที่อาคารลิกลี่โอ้โห เก่งจังเลยมันอ่านได้ไงวะเนี่ยจากนั้นเจฟกับไซมอนก็มานั่งรอกันที่ร้านอาหารสักพักหนึ่งเขาก็กล่าวว่าจะให้ไซมอนอยู่ที่นี่เนี่ยแหละเขาก็เลยมาขอร้องผู้หญิงท่าทางใจดีคนนี้ให้ช่วยดูแลไซมอนสักแป๊บหนึ่งได้ไหมผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อว่าสเตซี่ด้วยความที่เธอเป็นคนใจดีเธอก็เลยยอมช่วยจากนั้นเจฟเขาก็รีบมาที่จุดนัดพบแล้วที่ตึกนี้ดีนก็ยืนรอเขาอยู่แล้วพอดีนได้เจอกับเจฟเขาก็ไม่อยากเชื่อเลยนี่สรุปว่าไซมอนอ่านรหัสพวกนั้นออกจริงเหรอเนี่ยตอนแรกเขาก็นึกว่าไซมอนฟลุกซะอีกเรื่องไซมอนช่างมันก่อนเถอะตกลงว่าพวกเองอยู่องค์กรไหนเนี่ยพวกเองอยู่ CIA หรือว่ากระทรวงกลาโหมโอ้ถ้าพวกเราอยู่กระทรวงนั้นก็โชคดีไปดิแต่ว่าสังกัดที่พวกเราอยู่ FBI ชอบเรียกพวกเราว่าเป็นพวกไร้สังกัดอ่ะพวกไร้สังกัดใช่ไหมแล้วทำไมพวกเองต้องมาไล่ฆ่าเด็กออทิสติกอย่างไซมอนด้วยก็เพราะว่าไซมอนดันอ่านโค้ดลับของพวกเราออกไงโค้ดพวกนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการติดต่อของสายลับทุกคนซึ่งสายลับแต่ละคนก็จะกระจายกันไปทั่วโลกและสายลับพวกนี้แต่ละคนก็จะอยู่กันทั่วทุกมุมโลกและโค้ดพวกนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการติดต่อกันอ๋อมึงจะบอกว่าเด็ก9ขวบออทิสติกแฮกโค้ดมึงได้ว่างั้นเถอะเขาก็ไม่รู้หรอกว่าไซมอนอ่านออกได้ไงแต่เขารู้แค่ว่าถ้าเกิดว่าสมองของไซมอนอ่านโค้ดพวกนี้ออกไม่แน่บางทีสมองของไซมอนอาจจะสร้างโค้ดพวกนี้ขึ้นมาเองได้ด้วยซ้ำแล้วลองคิดดูถ้ามีคนอื่นรู้เข้ามันก็จะอันตรายกว่านี้อีกเพราะว่าสมองของไซมอนตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เราใช้สร้างรหัสขึ้นมาเลยและแถมเจ้านายของเขามันก็เป็นพวกวิปริตบ้าเงินซะด้วยแล้วพอพูดจบดีนเขาก็ร่วงไปนอนเลยพอเจฟเขาหันไปดูก็เจอไอ้นี่อีกแล้วพอจะวิ่งตามก็วิ่งไม่ทันแม่งไวเหลือเกินแล้วพอเจฟเขาย้อนกลับมาดูที่เกิดเหตุเขาก็เห็นว่าแถวนี้มันมีกล้องวงจรปิดพอดีทีนี้เจฟเขาก็เลยมาขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดหน่อยได้หลักฐานชัดเจนขนาดนี้งั้นเขาขอเลยแล้วกันแล้วพอเจฟเขากลับมาที่ร้านอาหารซวยแล้วไงซูเปอร์คอมพิวเตอร์กูไม่อยู่ที่นี่แล้วไงจากนั้นไม่นานสเตซี่เธอก็เดินกลับมาพอดีเธอก็ไม่นึกไงว่าไซมอนชอบเดินไปเรื่อยตามจับเกือบไม่ทันแต่พอสเตซี่เธอเห็นท่าทางของเจฟทำไมเจฟต้องคอยซ่อนตำรวจด้วยเนี่ยนี่อย่าบอกนะว่าคุณไปปล้นธนาคารมาเจฟเขาก็ไม่คุยด้วยแล้วเขาไปก่อนดีกว่าและส่วนทางด้านลีโอพอรู้ว่าดีนโดนยิงเขาก็มาบอกเรื่องนี้กับแฟนของเขาที่ชื่อเอมิลี่และเอมิลี่เองเธอก็ทำงานโปรเจกต์เดียวของลีโอตอนนี้ลีโอก็รู้สึกว่าชีวิตของเขาไม่ปลอดภัยเลยขนาดดีนยังโดนแล้วเขาจะไปรอดอะไรเพราะว่าคนที่รู้เรื่องของไซมอนตอนนี้มันก็มีแค่ดีนกับเขาเองแต่ว่าตอนนี้เขาก็อยากส่งข้อความไปบอกเรื่องนี้กับใครสักคนหนึ่งเอมิลี่เธอก็เลยแนะนำว่าให้ใช้อะไรที่ไม่ใช่เทคโนโลยีเอาไหมถ้าเป็นวิธีนี้คูโดก็คงตรวจสอบไม่ได้แน่ๆและส่วนทางด้านเจฟเขาก็นัดเจอเพื่อนของเขาอีกรอบหนึ่งทอมเขาก็บอกว่าตอนนี้รู้ไหมทาง FBI ต้องการตัวนายขนาดไหนเนี่ยหัวหน้าเองก็ของขึ้นด้วยว่ามึงไปลักพาตัวเด็กทำไมแต่ว่าเรื่องนั้นช่างมันก่อนเอาเรื่องคนที่นายให้ไปสืบเนี่ยว่ามันเป็นใครคนนี้มันก็มีชื่อว่าปีเตอร์เคยเป็นหน่วยรบพิเศษแต่ว่าจากประวัติของปีเตอร์มันก็น่าจะตายไปตั้งนานแล้วนะและองค์กรที่เจฟกำลังเจออยู่เนี่ยก็เป็นองค์กรไร้สังกัดและส่วนนักฆ่าที่มันใช้ก็เป็นพวกคนที่ตายไปแล้วอีกเพราะงั้นพวกเราก็แทบทำอะไรไม่ได้เลยและทางด้านลีโอที่กำลังพิมพ์ข้อความแฉองค์กรของตัวเองอยู่ๆนักฆ่าคนเดิมมันก็เข้ามาในห้องของเขาโอเคกูรู้แล้วกูต้องโดนยิงใช่ไหมพูดยังไม่ทันจบประโยคเลยก็โดนไปนัดหนึ่งและทีนี้นักฆ่าคนนี้มันก็เอาต้นฉบับออกไปจากที่นี่และส่วนทางด้านเจฟที่ตอนนี้ยังไม่มีที่ไป ทีนี้เขาก็เลยมาที่บ้านของสเตซี่แทน เขาก็บอกตามตรงเลยว่าตอนนี้เขากำลังซ่อนตัวอยู่ และคนที่กำลังตามล่าตัวเขาอยู่ตอนนี้ก็คือ FBI จากหน่วยของเขาเอง เจฟเขาก็คุยอยู่สักพักหนึ่งกว่าสเตซี่เธอจะยอมช่วย ทีนี้เขาก็ขอฝากไซมอนไว้ที่นี่ก่อน จากนั้นอีกวันหนึ่งทางด้านเอมิลี่ที่มาหาลีโอที่บ้าน เธอก็เพิ่งเห็นว่าแฟนของเธอโดนฆ่าตาย มันก็ยังดีที่จดหมายที่ลีโอพิมพ์เอาไว้มันยังมีกระดาษก๊อปปี้อยู่ เอมิลี่เธอก็เลยตัดสินใจเอาจดหมายพวกนี้มาให้เจฟ ตอนแรกลีโอเขาก็กล่าวว่าเขาจะเอาจดหมายฉบับหนึ่งส่งให้เจฟ และส่วนอีกฉบับหนึ่งก็ส่งให้คณะกรรมการควบคุม แต่ว่าแฟนของเธอก็โดนฆ่าซะก่อนก่อนที่จะส่งจดหมายซะอีก ลีโอเขาก็เขียนอธิบายหมดเลยเรื่องที่คูโดทำ รวมถึงเรื่องครอบครัวของไซมอนด้วย ทีนี้เจฟเขาก็เลยขอร้องเพื่อนของเขาว่าช่วยพาไซมอนเข้าโปรแกรมคุ้มครองพยานที และส่วนเขาก็กล่าวว่าจะไปคุยกับคูโดอะไรนั่นสักหน่อย ถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งไอ้นั่นมันไม่จบแน่ๆ ทอมเขาก็รับปากแต่เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะช่วยไซมอนได้ไหม และส่วนที่บ้านของคูโดวันนี้เขาก็กำลังจัดเลี้ยงงานวันเกิดอยู่ แล้วพอเขาได้รับจดหมายเขาก็รีบไปที่ห้องใต้ดิน แล้วพอคูโดลงมาเจฟเขาก็ยืนรออยู่ที่นี่ นี่เขาถามจริงๆเลยมีแค่จดหมายแค่ไม่กี่ฉบับ คิดว่าจดหมายพวกนี้จะเอาผิดเขาได้หรือไง คนที่พิมพ์เป็นใครก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำ โอ้โห เรื่องนั้นไม่เห็นยากเลยสุดหล่อ ก็เครื่องพิมพ์ที่เลโอใช้ไงมีรอยนิ้วมือเขาเต็มไปหมด และสิ่งที่เลโอพิมพ์ก็คือการบอกว่าคุณคือฆาตกร อ่ะมันก็จริงแล้วไงต่อที่เจฟคุณมาที่นี่คงไม่ได้มาบอกแค่นี้ใช่ไหมหรือว่าอยากได้เงินกี่ล้านก็ว่ามาเลยเพราะเขารู้ว่าเจฟไม่ได้ให้จดหมายพวกนี้กับคณะกรรมการแน่ๆ ถูกต้องเลยฉลาดซะด้วย ถ้าเกิดว่าเขาเอาจดหมายไปให้คณะกรรมการเรื่องก็วุ่นวายขึ้นมาอีก ทั้งสืบสวนทั้งหาหลักฐานนู่นนี่นั่นก็เสียเวลาเป็นปี และแถมไซมอนอาจจะโดนยิงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เพราะงั้นเพื่อให้เรื่องนี้ง่ายที่สุดคูโดคุณก็แค่ออกรายการทีวีสักช่องหนึ่ง จากนั้นก็ประกาศว่าโปรเจกต์ที่คุณลงทุนสร้างมา 2,000 ล้านกว่าดอลลาร์เนี่ยถูกแฮ็กด้วยเด็กออทิสติกอายุแค่ 9 ขวบ และจากนั้นเขาก็จะถือว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น โอ้โห คิดได้เนาะนี่ถามจริงจะให้เขาเอาชีวิตของสายลับไปแลกกับเด็กคนหนึ่งเนี่ยนะ งั้นเขาจะให้เวลา 36 ชั่วโมง รีบส่งข่าวไปหาสายลับพวกคุณทุกคนให้ถอนตัวออกมาให้หมด จากนั้นก็ช่วยประกาศเรื่องของไซมอนออกทีวีด้วย แล้วพอเจฟเคลียร์ตรงนี้จบเขาก็โทรไปถามทอมว่าเป็นไงมั่งในเรื่องโปรแกรมคุ้มครองพยานนี่สรุปว่าผ่านใช่ไหมทอมเขาก็บอกว่าเรียบร้อยเรื่องนี้เขาจัดการให้ละแล้วเขาก็โทรบอกสเตซี่แล้วว่าให้พาไซมอนมาเจอที่ไหน แต่ว่าอยู่ๆทอมเขาก็โดนหัวหน้าเรียกเข้ามาคุยด้วยหน่อย และคูโดเองเขาก็ดันอยู่ที่นี่ด้วย หัวหน้าของทอมเขาก็รู้แล้วว่าทอมปลอมแปลงเอกสารเพื่อสร้างโปรแกรมคุ้มครองพยานใช่ไหมแต่ว่าพยานที่จะเข้าโปรแกรมคุ้มครองพยานมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นไม่ใช่เหรอทอมก็พยายามจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นมันไม่ใช่แล้วหัวหน้า ทางคูโดเขาก็บอกว่าให้ใจเย็นก่อน ตอนนี้ทางหน่วยงานของเรากำลังหาทางช่วยเด็กคนนั้นอยู่ และส่วนเรื่องเด็กที่ชื่อไซมอนเนี่ยเดี๋ยวทางหน่วยงานของเราจะรับเรื่องดูแลต่อเอง เอางี้นะหัวหน้าก่อนจะตัดสินใจทำอะไรช่วยอ่านจดหมายฉบับนี้นิดนึง คนที่เขียนจดหมายฉบับนี้เขาก็มีชื่อว่าลีโอ เป็นลูกน้องเก่าของไอ้คูโดคนเมื่อกี้เนี่ย แล้วพอลีโอเขียนจดหมายฉบับนี้เสร็จเขาก็โดนฆ่าทันที และส่วนทางด้านสเตซี่ที่ถูกเรียกให้มาที่นี่ เธอก็เข้าใจว่าคูโดก็คือคนที่มาดูแลไซมอนต่อ ทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนของคูโดเป๊ะเลย เขาก็ได้ตัวไซมอนมาแล้วที่เหลือก็รอฆ่าทิ้ง แต่ว่าโลแม็กหัวหน้าของทอมเขาก็ตัดสินใจแล้วว่า ให้ลูกน้องเขาบุกไปเอาตัวไซมอนคืนมาคูโดเองก็ไม่ยอมเหมือนกันเขาก็สั่งให้ยื้อเอาไว้ก่อนแต่พอคูโดเขาจะพาไซมอนขึ้นหอนี่มึงมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ยจากนั้นก็เริ่มมั่วและฝั่งนี้ก็ยิงไม่หยุดฝั่งนี้ก็ต่อยกันไม่หยุดและส่วนไซมอนที่ไม่ได้รู้เรื่องเลยก็เดินเล่นอย่างเดียวแต่ไซมอนก็คิดอะไรไม่รู้ไปหยิบปืนมาให้เจฟซะอย่างนั้นและทางด้านลูกน้องของคูโดที่ยิงสู้กับ FBI เขาก็ดันมาตายเพราะว่ากระจกบาดตายและส่วนคูโดเขาก็โดนยิงจนร่วงและหลังจากจบเรื่องทั้งหมดไซมอนเขาก็มีพ่อแม่บุญธรรมมารับเลี้ยงและส่วนทางด้านเจฟเองเขาก็คอยมาเยี่ยมไซมอนตลอดและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ